บ เฮ้ยไม่ได้เจอกันนานเลยกับชาวพัทยาไหนใครเคยเจอผมบ้างแล้วครับโอ้โห ลูกค้าเก่าลูกค้าประจำตัวนี้ห้อเนาะ วัวเคยค้าม้าเคยขี่ตัวเขาเอิญน้องสีเนาะอืมกราบสวัสดีพี่น้องสุขูสุขคนครับพี่น้องทางพัทยายังเป็นทางการมือนี้ทีมงานค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกหรือว่าวงคอนเสิร์ตโตเกียวมิวสิกมาเยือนเทื่อแรกครับพี่น้องกับพี่น้องชาวพัทยาวันนี้ให้การต้อนรับอย่างอบอุ่นว้ายมาแมนสิบวิเข้ามาเบิงมือนี่ตื่นเบิดไว้ บัดแท้พี่น้องมาแห่ลังเตะหลายอยู่ตัวเนี่ย แม่นบ่เนี่ยโอ้ยบ่เห็นหน้าเว้ยเหลี่ยมมากๆดีดี ระบบไฟมือนี่ พ่อน้องนาริตาน้องโตเกียวขอบพระคุณครับขอบพระคุณเด้อคาแพมเพิดคานมคาเทิมกะได มาเมาลื่นบ้านลื่นเมืองเขาแถ่ ปานบ่ได้อยู่หม่องมันกินเนาะขอบพระคุณนะครับผมขอบพระคุณหลายๆอีเมลเฮา มือนี้เดินทางมาจากจังหวัดบุรีรัมย์ครับพี่น้องทีมงานค่ายเพลงโตเกียวมิวสิก เดินทางมาหกเจ็ดชั่วโมงอาจจะติดตั้งซาแน่เอามาหยังกระดาษทิชชู่เอามาหยังเนี่ย โอ้ยเนาะเจ้านี่ก็ได้เอามา ปาฏิโทขอบพระคุณนะครับ เสียดเมียนเบิดขึ้นละทิชชู่นี่ก็ได้เอา เออ เจ้าก็เป็นห่วงข่อยน้อยใหญ่เนาะเป็นห่วงเป็นใย เออ ขอบคุณทุกความห่วงใยวันนี้ดีใจมากบ่ได้มาด่วนเลี้ยวพี่น้องพ้องไปนะครับผมบ่ได้มาด่วนเลี้ยวเนื่องจากว่า เอาอยากไปคือบ่ดังมันเป็นอย่างแบดเบิร์ดตีเออ นะครับผมบ่ได้มาหลายปีรีซาดแล้วตั้งแต่ผุนลาสมัยตะปุตตะปูพระพี่น้องวันนี้มีโอกาสได้ทำคอนเสิร์ตโตเกียวแล้วพี่น้องกับไม่หาร่างใจคือเก่าคือเดิม พ่อจ้างบ่ละเอื้อยพ่อจ้างพ่อเบิงบ่ละโตเกียวก็ได้ มันมวนมันหยังบ่ตำนี้ตีส้มเขามาเด้อ มันบ่ดังดอกเพลงมันดังตะข้าวนั่นละจ้างโลดมีแนวเบิงหลายอยู่ดอก เพลงบ่ดังกับศิลปินดังอยู่ดอกซี่กวกซี่แก้มวิเชียนใช้เลือดคู่จุนนี่มุนั่นน่ะ ปาดอีแม่ให้ผมบ่เนี่ย ให้เบิดนี่เลยบ่ ปาดเอาแม่ละ เอาแม่ละ เอาจังสี่มันสิเสียเปรียบเพื่อนมันสิเสียมารยาทเพื่อนขออนุญาตเด้อ คือเป็นเซ่เซ่พาได้กินอยู่ เอากลับบ่ได้บอกพี่น้อง กลับบ่ได้ตี แน่กูว่าเหรอตัวกระป๋องแรกไม่ยังสั่นละ โอ้ยดีใจหลายพี่น้องเศร้ามีแห้งจะเข้าก่อนเดินทางมาจากเบิกไฟไปไทยรายการมา เกียบเป็นพระหัตถ์พี่น้องเอ้ยแคนขี่รถสองร้อยเปอร์เซ็นต์ ขอบพระคุณครับผม อันยาเป้าสร้างรถเสียงหลายหัวตะเลียนนึงกระไร เว้ยจะมาสร้างรถหาสิบเปอร์เซ็นต์อย่างอยู่นี่ บัดห้าพื้นมากคือบ่เห็นรถเนาะบัดห้ากูก็รถเอารถเอา อืม บัดห้าสูสีแห้งไงก็หันกูก็บ่ว่าดอก เฮ้ยเจ้าหน้าที่มันก็มาตรวจบัตรตามหน้าที่เพื่อนละ บ้านหอดสามทุ่มอยู่มาสร้างรถเสียงเขาแหมเขาอุตส่าห์ขนลำโพงมาตะไก่แบกสังขารลำโพงมาได้เปิดอีจีช้ำแตดหมดนี่ก็ได้ มันศูนย์นะเว้ย มันผสมเขาขนลำโพงมาหลายๆบ่บอกล่วงหน้าเขาจะมาตู้เดียวนึงก็ได้ดอกเขาจะเปิดช้ำนี่ก็ได้ <laughs> บ่บอกกับบ่ได้หัวอีแม่เอ้ย เด้าเล่นเด้าหัวเด้าไปเด้ามาได้ลูกสองคนแม่อีแม่ อือ เด้าเล่นเล่นซื่อๆได้นี่แต่ว่าบ่เอาอีกแล้วล่ะเลี้ยงสองคนให้มันใหญ่ก็พอแล้วเลี้ยงให้โตอย่างมีคุณภาพนะครับผมก็ยุ่งสีลาพี่น้องเหงาหงอยมาปีนึงแล้วอยู่น้ำไข่เพ่งตัวเกี่ยวมิวสิกสร้างสรรค์ผลงานปีนี้ก็เฮ็ดวงครับพี่น้องอันนี้ซ้อมเฮ็ดซื่อๆปีหน้าไงก็นี่อีกแต่ว่าเวนวงหมอลำเด้อเป็นวงคอนเสิร์ตที่มีทุกรูปแบบ เนี่ย บอกว่าถือติดเพื่อปิดไม่เฮา โอ้ยเบาซ้ำนี่ก็สิปิดไม่ข่อยเนาะเจ้ากระไดคุณเจ้าหน้าที่เอ้ยอย่าเบาปิดไม่ข่อยเด้อข่อยเบาหยอกซื่อๆเอา